สภาพที่นักเรียนเรานะคะ หลังจาก <laughs> หยุดเรียนไป2 วันจันทร์อังคารนะคะวันจันทร์นี่ไม่ได้มาเพราะว่า น้องยังไม่ออกจากโรงพยาบาลวันอังคารตัวเองไปบำบัดนะคะ โอ้โห ส่วนพี่ผู้ปกครองเธอหลังจาก ออกจากโรงพยาบาลได้2 วันเธอก็จะแบบว่าดีดหน่อยนึง ไป ไปลูกไปแต่พี่มองเดินเข้าทางดีๆลูก ไปลูกไป ไปลูกไป สู้เขาพี่มองมา เดินเข้าไปลูก ไปเดินเข้าไป ระวังโดนพี่ลูกอาโชระวังลูก ไปโชไป พี่ปกครองวันนี้ก็คือส่งพี่เสร็จก็จะต้องไปทำอะไรคะ suction ที่หน่วยเวชต่อนะคะ ที่โรงพยาบาลอีกวันหนึ่ง ถ้าดีขึ้นก็คงจะต้องงดแล้วแต่ถ้าไม่ดีก็คงจะต้องไปต่ออ่ะ สู้อีกวัน โอเค Jamong คุณครูสวัสดีค่ะ Jamong ไปแล้ว เก่งมากพี่มองเข้าห้องเรียนจ้ะ นี่ก็คือสู้นะคะ แบบว่าโอเค